ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของการเทรด Forex วันนี้เราจะได้รู้จักกับ Genio Software โปรแกรมช่วยเทรดอัจฉริยะที่จะเปลี่ยนรูปแบบของการเทรดและผลลัพธ์การเทรดของคุณไปตลอดกาล ถ้าคุณมีปัญหาเหล่านี้ เรียนมาเป็นร้อยที่แต่ได้ผลลัพธ์เท่าเดิม พอร์ตแตกเติมเงินอย่างต่อเนื่อง ตัวแดงทั้งกระดาน ออกออเดอร์ผิดทาง หาจุดปิดกำไรไม่ได้ ไม่มีที่ปรึกษาและไกด์นำทางที่ถูกต้อง ไม่มีเวลาเฝ้าหน้าจอ จบทุกปัญหาเหล่านี้ด้วย Genio Software เราพัฒนา สิบเอ็ด สัญญาณอัจฉริยะ เพียงดูสัญญาณเป็นก็เทรดได้ สัญญาณที่หนึ่ง จี เอ็น Line จุดตัด สาม เส้น บอกสัญญาณ Buy Sell ได้อย่างแม่นยำ สัญญาณที่สอง Moving Average บอกค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่และทิศทางของตลาด สัญญาณที่สาม จี เอ็น Volume หนึ่ง บอกถึงสัญญาณการกลับตัวอย่างรวดเร็ว สัญญาณที่สี่ จี เอ็น Zone เส้นสีเหลืองแดงตัดกันเพื่อบอกจุดกลับตัว สัญญาณที่ห้า จี เอ็น Volume สอง บอกจุด Volume ผ่านเส้นศูนย์เพื่อบอกจุด Buy และ Sell สัญญาณที่หก จี เอ็น Volume สาม บอกจุดสัมพันธ์ที่ Volume หนึ่ง และ Volume สอง เพื่อตอกย้ำความมั่นใจ สัญญาณที่เจ็ด จี เอ็น Divergence สัญญาณบอกจุดกลับตัวของราคา สัญญาณที่แปด Trend Line บอกจุดแนวรับแนวต้านอัตโนมัติ สัญญาณที่เก้า Fibonacci บอกแนวรับต้านจุดกลับตัวซื้อขายกำไรขาดทุน สัญญาณที่สิบ บอกจุดย่อตัวและจุดกลับตัวของราคา สัญญาณที่สิบเอ็ด จี เอ็น Board บอกแนวโน้มทุกคู่เงินและทุก Time Frame ในหน้าจอเดียว นี่เป็นเพียงแค่ซอฟต์แวร์ที่จะเป็นหัวใจหลักส่วนหนึ่งเท่านั้น Genio System จะพัฒนาคุณไปจนถึงขีดสุดของการเทรด ไม่ว่าคุณจะเลือกเทรดแบบไหน จะกราฟเปล่าหรือติดตั้งเครื่องมือที่หน้าตาคล้ายกันแบบนี้ แต่อย่าลืม หัวใจสำคัญของการเทรดคือระบบคือ System ที่จะหาได้ที่ Genio เท่านั้น แล้วผลลัพธ์ของคุณจะเปลี่ยนไป